สวัสดีครับวันเสาร์ที่2นะครับวันเสาร์ที่2กันยานะครับ วันนี้นะครับมาด้วยเรื่องต้นยูคานะครับพอดีวันนี้ได้ไปรับต้นยูคาที่ โรงงานกระดาษนะครับโรงงานกระดาษต้นยูคา WA นะครับ ก็พาทุกคนมาดูนะครับเผื่อบาง พี่ๆเพื่อนๆนะครับจะสนใจนะครับปลูกต้นยูคา หรือว่าต้นกระดาษนะครับ วันนี้นะครับไป รับต้นยูคาที่จองนะครับเป็นพันธุ์เนื้อเยื่อนะครับพันธุ์เนื้อเยื่อ พันธุ์เนื้อเยื่อจะมี2พันธุ์นะครับ2ชนิดนะครับ2สายพันธุ์ก็คือ อันนี้ที่ผมเอามานี่เป็นพันธุ์ K7 นะครับ อีกพันธุ์หนึ่งก็จะเป็นพันธุ์ K6 นะครับพันธุ์ K6 พันธุ์ K6 นะครับก็จะ ถ้าต้นประมาณนี้ถ้าจอง1เดือนนะครับก็จะอยู่ที่3.50 บาทนะครับแต่อันนี้เป็นพันธุ์ K7 นะครับจะอยู่ที่4บาทนะครับอันนี้ต้น4บาทนะครับ แล้วมันแตกต่างกันยังไงนะครับแตกต่างกันยังไง อันนี้เป็นพันธุ์ K7 นะครับต้น จะสูงเขียวนะครับต้นเขียวนะครับต้นสูงเขียว สูงยาวนะครับ เท่าที่สอบถามทางโรงงาน WA มานะครับ ต้น K6 นะครับลักษณะยังไง K6 เวลาเราตัดตอ1แล้วตอ2มันจะ เป็นแดงๆนะครับเป็นแดงๆต้นเป็นแดงๆนะครับแต่ต้นก็จะสูงยาว เหมือนกันแต่ K6 จะเป็นพันธุ์เก่านะครับ สายพันธุ์ใหม่คือจะเป็น K7 นะครับจะเป็นต้นเขียวๆสูงๆนะครับเขียวๆสูงๆตรงๆนะครับ เจริญเติบโตไวนะครับผมต้น K7 นะครับอันนี้4บาทนะครับ สูงประมาณ ต้นพันธุ์ประมาณ30เซนติเมตรนะครับ พี่ๆเพื่อนๆก็ถามว่า ถ้าอยากจะสั่งจองนะครับทำ ยังไงติดต่อได้ทางไหนนะครับถ้าแถวไหนมี โรงโม่หรือว่า บริษัท WA นะครับสามารถเข้าไปติดต่อสอบถามได้นะครับ แล้วก็เขาจะมีเบอร์โทรสั่งจองนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรสั่งจองไว้ในท้ายคลิปให้นะครับผมสามารถสั่งจอง แล้วก็ไปรับ ที่ใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับทั่วประเทศนะครับ เป็นเบอร์ของ WA โดยตรงนะครับสั่งจองต้นกล้า โอนมัดจำนะครับอันนี้ ต้นกล้าที่ผมเอามานะครับ 1,400 ต้นนะครับ 1,400 ต้นนะครับ ถุงละ50ถุงละ50นะครับ28ถุงนะครับ ก็จะปลูกอีก 3-4 วันนะครับก็เลยเอามาพับถุงแล้วก็รดน้ำไปก่อนนะครับยังไม่ได้ปลูก เร็วๆนี้นะครับอันนี้สั่ง1เดือนนะครับ1เดือน มัดจำไป 1,200 นะครับแล้วก็ จ่ายเขาอีก 4,000 กว่านะครับเป็น 5,600 นะครับต้นละ4บาทนะครับ 5,600 ก็ ใบนะครับอันนี้ใบ ใบสั่งจองนะครับนี่ใบสั่งจอง 5,600 นะครับเป็นพันธุ์ K7 นะครับถ้าใครจะปลูกนะครับไม่รู้จะปลูกพันธุ์ K6 หรือ K7 นะครับก็ อันนี้ผมเอา K7 เป็นพันธุ์ใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวติดตามดูตอนปลูกนะครับผมก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับ